แต่ว่าพูดถึงทีมชาติไทยเนี่ยก็มีข่าวไม่สู้ดีเลย <laughs> ไม่ทันไร ธีรศิลป์แดงดาเจ็บ 8 สัปดาห์นะครับ
โอ้โห
ก็เป็นการบาดเจ็บที่แฟนบอล ให้ความสนใจว่ามุ้ยจะเจ็บนานแค่ไหน เพราะว่าเขาเจ็บตั้งแต่ในเกมช้าง
ค่ะ
FA คัพนะครับรอบ 32 ทีมสุดท้ายที่เจอชลบุรี
อืม
FC ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงต้นครึ่งหลัง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องรอก็ตอนนั้นก็ลุ้นกันอยู่ เพราะว่า ประกาศรายชื่อออกมาเนี่ยเขามีชื่อในทีมชาติไทยที่เตะกับญี่ปุ่นวันขึ้นปีใหม่เนี่ย
อืม
ใช่
นะครับก็รอการวินิจฉัยปรากฏว่าผลวินิจฉัยออกมาเนี่ยโอ้โห ก็ตกใจเลยเพราะว่ากลายเป็นว่าหนักนะ เอ็นเข่าด้านในฉีกขาดกระดูกเข่าขวาร้าวนะครับ
โอ้ย
อื
ก็ต้องพักเบื้องต้นคือใส่อุปกรณ์ประคองข้อเข่าแล้วก็ต้องพักฟื้นหลังการบาดเจ็บเนี่ย8
ม
สัปดาห์ตีไปก่อนเลย
สองเดือนนะคะ
นะครับ โอ้2 เดือนนะก็หมุยหายกลับมาเร็วๆนะครับแล้วยังบอกว่าถึงตอนนี้นะก็พูดได้เลยอ่ะอันนี้ในมุมผมนะ
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งหลายๆคนก็มองเหมือนกันนะว่า ไม่มีกองหน้าคนไหนเล่นได้แบบมุ้ยแล้วอ่ะณนาทีนี้นะ
อือหือ
เอาว่าพอมีข่าวว่าเจ็บปุ๊บเนี่ยแฟนๆโดยเฉพาะแฟนช้างศึกบอลไทยเนี่ยโอ้โหใจหายไปตามๆกัน
ใช่
หาย
อืม
นั่นน่ะสิ
ขนาดนี้มุ้ย
เป็นตัวเปลี่ยนเกมอ่ะ
30 กว่าแล้วนะ
อายุมาก
เออเป็นเกม
30 กว่าแล้วนะ
แล้วก็จริงนะเก็บบอลแดนหน้าก็ได้
changer อ่ะอืม
ได้หมด
ค่ะ
จ่ายบอล killer pass ให้เพื่อนยิงประตูก็ได้
ได้หมด ใช่ใช่
ใช
นะฮะ
่
ใช่
คือเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของทีมว่างั้นเถอะนะครับแต่เมื่อ
มุ้ยนี่
อืม
มีการบาดเจ็บขึ้นมาลักษณะนี้แล้วต้องพักนานประมาณ8สัปดาห์ โอ้โห
ก็คือเกม2 เดือนเนี่ยเหรอ
ค่ะ
ยังทันเกมเจอเกาหลีใต้นะเพราะเกาหลีใต้เนี่ย มีนาคมแต่ว่าเอเชียนคั
มีนาคม
ไม่ทัน
พกับอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นเนี่ยหมดสิทธิ์
ไม่น่าจะได้เออ
นะยังไงมุ้ยพักรักษาตัวก่อนสำคัญกว่าคือคัดบอลโลกกับเกาหลีใต้2 เกมเดือนมีนาคมนะครับก็
อืม
ทางโค้ชอิชิอินะครับ ต้องเรียก ผู้เล่นกองหน้าเข้ามาแทนมุ้ยที่ต้องถอนออกไปปรากฏว่า
ครับ
มีประเด็นเพิ่มเติมขึ้นมาอีกว่า โดยความรู้สึกแล้วเนี่ย
ฮะ
อืม
คนที่จะเข้ามามันควรจะเป็นสุภชัยได้แล้วล่ะ
อ่าสุภาชัยใจเด็ดหลายคนเขาก็บอกว่าเออน่าจะเป็นเต็งอ่ะ
สุภชัยใจเด็ด เพราะหลุดไปตั้งแต่รอบแรกประกาศชื่อตอนแรกมาไม่มีสุภชัยก็อ่ะเอ๊ะหรือว่ามีอะไรอาจจะยังไม่พอใจฟอร์มหรือว่ายังไม่ค่อยสมบูรณ์
ค่ะ อืม
อืม
ล่าสุดเนี่ยมุ้ยต้องถอนออกไปเนี่ย
ก็คิดว่า
อิชิอิก็ยังไม่ให้เรียก
โอ
สุภชัยมานะสุภชัยเกมล่าสุดยิง2
้
ลูกนะ
ใช
อ่าใช่
่คือฟอร์มกำลังกลับมาแล้วอ่ะ
แต่ว่าเลื อกยศกรบุรพานะครับก็ ดาวรุ่งอ่ะกองหน้าดาวรุ่งของชลบุรีนะครับเลือกมาแทนธีรศิลป์ตรงนี้ก็แฟนมันก็
อืม
อาจจะสงสัยขึ้นมาอีกโอ้โหนี่แค่การประกาศตัว รอบแรกแล้วก็ minor change เล็กๆของอิชิอิเนี่ยก็มีประเด็นแล้วนะ
อ่าฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับก็อิชิอิ มากุนซือทีมชาติไทยนะครับก็เดินทางไปดูฟุตบอลไทยลีกในเกมที่ชลบุรีเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ครับ
เออ
นะครับแล้วก็นี่แหละ
ก็เลยแบบเหมือนได้เห็นด้วยมั้ง
ก็ได้เห็นแต่ยศกรเขาก็คงน่าจะเคยเห็นผลงานมาละในทีมชาติชุด U17 นะยศกรบุรพากองหน้าวัย18
อืม ค่ะ อืม
ปีจากฉลามชลก็เรียกตัวมาติด ในทีมชุดนี้แทนลงสนาม11นัดยิงไป2ลูกนะ
อืม
ก็เนี่ยแฟนบอลโซเชียลก็จะถามกันพอสมควรเลยว่าสุประชัยเขาก็ ฟิตสมบูรณ์นะแล้วก็คืนฟอร์มแล้วนะ
อือหือ
ใช
เพราะยิ่งในเกมที่แพ้ท่าเรือด้วยเกมล่าสุด
อืม
ยิงอีก2ประตูในเกมที่ถล่มอุทัยธานีด้วย
ฮะ
ค่ะ
เอ๊เกิดอะไรแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี เหตุผลอะไรที่ชัดเจนออกมา
ใช่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ดูฟอร์มการเล่นของยศกรบุรพามาพอสมควรเหมือนกันนะครับเขา
ค่ะ อืม
อ่า
ค่ะ
เล่นให้กับทีมชาติไทยรุ่น U23 เนี่ย
อ่าฮะ
เป็นไงคะ
นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวหลักของทีมเหมือนกันก็ยิง
อืมอืม
อืม
ได้อย่างเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะฮะสำหรับทางด้านของยศกรบุรพา
อืม อืม อืม
อืม
แข็งแรง
ค่ะ
อืม
นะอึดถึกทน
อืมอ่า
เออ
นโยบายคือใช้ยังไงคำจำกัดความ
สโลแกนนี้ได้เลย
อ่าอ่าอึดถึกทน
ชัดเจนเลย
ค่ะ
นะฮะพร้อมที่จะชนพร้อมที่จะปะทะกับคู่ต่อสู้
ก็ขยัน อืมอืม
อืม
แล้วฮะแล้วก็ลูกการจังหวะการยิงประตูของหมอนี่ไม่ธรรมดา
อืมก็มีแววมีแวว
ใช้ได้ถามว่าน่าลองไหมน่าลอง
น่าลองน่าลองอืม
ก็น่าลองนะฮะแต่ว่าจะมีโอกาสได้ลงเล่นเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองหรือเปล่าในเกมที่จะเจอกับทีมญี่ปุ่นเนี่ย
ญี่ปุ่นอ่า
นะอันนี้ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง
อืม
นะฮะแต่
อืม
แล้ว
ว่าถ้าหากว่าถ้าเรียกไปแล้วนะฮะก็เชื่อว่าน่าจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในส่วนของทีมชาติชุดใหญ่ได้เยอะพอสมควรเหมือนกันสำหรับ
อืม อืม อืม
ใช่
ยศกรบุรพา
หรือว่าด้วยความว่าสุภชัยใจเด็ดเนี่ยอาจจะได้เห็นกันมาเยอะแล้วก็เลย
อืม
อ่า
เปลี่ยนเอาคนใหม่มาลงบ้าง
ก็เป็นไปได้มัน
เป็นไปได้
อยู่ที่เหตุผลของโค้ชนะคือเขาอาจจะ
นะ
ฮะ
อืม
ต้องการให้เด็กมีประสบการณ์อะไรแบบนี้ก็ได้อันนี้แล้วแต่มุมมองของโค้ชซึ่งเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องมาบอก ถึงเหตุผลกับเรา
ใช่ ก็รอให้เราเดากันไปเองแบบนี้แหละ
อ่าโอเคโอเคแฟนบอลก็ตั้งคำถามนี้เป็นเรื่องปกติ
ค่ะอืม
นะครับทีนี้ก็รอดูผลงานก็
อืม
เป็นการประกาศรายชื่อล่าสุดนะมีการ
ใช่
อืม
ปรับเล็กน้อยแล้วก็อวยพรให้ธีรศิลป์เนี่ย หายเจ็บเร็วๆนะ
ใช
อ่่า
อืม
ค่ะเนี่ยคุณผู้ช
เจ็บแบบนี้ทำให้ผมนึกไปถึงเรื่องบรรดานักฟุตบอลเนี่ยนะฮะหลายๆคนที่มีอาการเจ็บบริเวณเขาเรียกว่าที่คิดกันหน่อย hamstring ใช่ไหม
แฮมสตริงแฮมสตริง
อ่า
ถ้าเจ็บทีนานไหม hamstring
มันแล้วแต่ถ้ามันฉีกขาดมันฉีกนิดเดียวหรืออะไรเงี้ยแต่มันเป็นสัปดาห์แน่
นานนะ เอออยู่ที่อาการ
อ่า
อืม
ถ้าหนักก็เป็นเดือนใช่
เป็นเดือนไหม อืม
มันจะต้องมีเรื่องของการระยะเวลาสมมุติว่าหายเสร็จปุ๊บต้องทำกายภาพต้องอะไรอย่างงี้อีกด้วยไงคะใช่ใช่
ใช่ใช่แล้วมันก็
แต่ของมุ้ยเนี่ยถ้าสังเกตดูคือก็ใช้การเข้าเฝือกอ่อน
อืม
นะฮะประคองหัวเข่าเอาไว้ไม่ถึง
อืม
อืม
ขั้นในขนาดต้องไปผ่าตรงผ่าตัด
อืมอืม
อืม
ถ้าผ่าตัดนี่เรื่องยาวเลย
โอ้
ใช่ใช่
ยาวอีกนาน
นะถ้าเป็นอืมนะก็ นั่นคือเรื่องความคืบหน้าล่าสุดของอาการบาดเจ็บของธีรศิลป์แดงดานะ
ค่ะ
อืม
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา